และช่วงนี้สนับสนุนโดย Hilux Revo เอาละครับคุณผู้ชมครับ1ใน2ท่านนี้จะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบ 6 คนสุดท้าย ทั้งหมดนี้อยู่ในมือของคณะกรรมการ และท่านแรกที่จะมาตัดสินนั่นคือเจ๊แหม่ม
นิ้งหน่องครับ
นิ่งหน่องครับ
เป๊กขอเลือกคุณนิ้งหน่องค่ะ
นิ่งหน่องครับ ต่อไปคุณเกรซ จะเป็นการตัดสินเลยหรือไม่นะฮะคุณผู้ชมถ้าคุณเกรซ เลือกนิ้งหน่อง นิ้งหน่องได้ผ่านเข้ารอบทันทีหากเลือกหนึ่งไปต่อนะฮะ คำตอบนะครับ
วันนี้เป็นวันของเขาค่ะ คุณนิ้งหน่องค่ะ
นิ้งหน่อง นั่นก็หมายความว่า นิ้งหน่องได้ผ่านเข้ารอบเพื่อไปชิงเงินรางวัล 100,000 บาททันที ขออนุญาตถามพี่ปาน วันนี้สำหรับพี่ปานพี่ปานเลือกใครครับ
ก็ต้องนิ้งหน่องค่ะ
นิ้งหน่องนะครับนิ้งหน่อง สำหรับพี่ปังเลือกใครครับ
นิ้งหน่องครับผม
อ๋อ ตกใจ วันนี้ผมว่าคณะกรรมการก็คงจะเห็นพ้องต้องกันว่าทั้งสองท่านทำดีที่สุดแล้วขออนุญาตถามเจ๊แหม่มแล้วกันครับ
หนึ่งวันนี้ถ้ามองการแข่งขัน โอเคละเราแพ้เราตกรอบ
ครับ
แต่ว่าจบจากนี้ เราจะไม่ใช่เป็นผู้แพ้ในมุมของพี่ พี่ถือว่าการที่คุณขึ้นมาร้องเพลงและคุณทำได้ขนาดนี้ในมุมของการแข่งขันมันดีมากจากวันนี้ไปหนึ่งจะไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งก๊อปปี้โชว์แล้วแต่หนึ่งจะเป็นหนึ่งจันทร์พันดาว
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ๊แหม่มครับ
อ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึง แล้วถ้าจากวันนี้ไปไม่มีงานไม่ต้องกลัว
ยังไงครับ
พี่ปังรออยู่ที่แซบอินดี้สาขาใหม่ต้องการนักร้องตอนนี้เลยฮะ
นี่ วันนี้ในเกมการแข่งขันอย่างที่เจ๊แหม่มบอก
ครับ
หนึ่งอาจจะแพ้และตกรอบไป
ครับ
ถ้าถามความรู้สึกจริงๆหากว่ารู้สึกว่าวันนี้อะไรที่ทำให้เราแพ้
รู้สึกว่าความพร้อมของตัวเองด้วยครับอย่างเหมือนกับพี่เจเจ๊แหม่มพูดแล้วก็กรรมการทุกๆท่านพูด
เราไม่พร้อมเรื่องอะไรเอ่ย
พร้อมเรื่อง หนึ่งเรื่องสุขภาพด้วยครับเพราะผม ช่วงประมาณ 2-3 วันที่แล้วก็เป็นไข้หวัดครับผม แต่วันนี้ก็พยายามเต็มที่แล้วครับผม
ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณหนึ่งครับ
มากๆครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
สำหรับผมก็คือมันก็มาครึ่งทางแล้วครับปลายทางก็เหลืออีกไม่กี่ก้าวครับ ต้องทำให้ได้ครับ
พี่ปังครับอยากให้พูดถึงหน่องสักนิดหนึ่งครับในวันนี้
ด้วยความที่ มีลีลาแพรวๆในการร้องเพลงในรอบแรกก็เป็นร็อก นะครับในรอบนี้ก็เป็นร็อกเหมือนกันแต่ว่ามีบลูส์เข้ามานิดนิดหน่อยนะครับผมอย่างเพลงเมื่อสักครู่เนี่ยเสือ11ตัว คือเวลาเรา improvise น่าจะต้องมีโน้ตที่เป็น blues note อยู่ด้วย แล้วมันจะทำให้โชว์ของนิ้งหน่องเมื่อสักครู่เนี่ย perfect ที่สุดเลย อย่างอื่นไม่ต้องห่วงแล้วครับเรื่องการใช้โอ้โหลีลาเจ้าชู้เนี่ยพี่คงต้องไปเรียนจากนิ้งหน่องอีกทีพี่คิดว่าครับผม
ขอบคุณพี่ปังครับและแน่นอนครับนิ้งหน่องได้ผ่านเข้ารอบทันที ใครที่มีความฝันของตัวเองสมัครมาทางรายการของเราเยอะๆนะครับและคุณจะเป็นดาวเด่นแบบนี้บนเวทีแห่งนี้เราจะรับออดิชั่นนะครับกับรายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝันซีซั่น2นะครับในเดือนกรกฎาคมติดตามรายละเอียดได้ในแฟนเพจของเรานะครับและสัปดาห์หน้าใครจะเป็นคู่เดือดคู่ต่อไปต้องมาติดตามกันต่อวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ดีใจครับ มาครึ่งทางแล้วครับเหลืออีกไม่กี่ก้าวก็เข้าเส้นชัยแล้วครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
เสือน้อยทั้งใจทั้งตัว โอ้ เป็นเสือ ตัวที่11
ยังโสดนะคะโปรดทราบใจมันวูบวาบเป็นบางเวลา
ชื่อเพลงว่า
กระซิบกระซาบ
คู่เสียงหวานกระชากใจ
โอ้โห คุณนายแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในห้องหนูค่ะ
น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อน
ดูทรงแล้วน้องน่าจะไปเล่นมายากลมากกว่าร้องเพลง
พี่บอกผมเล่นมายากลนะเดี๋ยวผมจะเสกให้พี่ลงผมไม่ดูเลย
กินเด็กเป็นอมตะ